สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสมสมพาเที่ยวนะคะ วันนี้ก็มาช่วยเชียร์ช่วยดันน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนะคะ ก็อยากฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องอีกคนนะคะ ในเพลงหอบฝันข้ามโขงของวงเพชรลำเพลิน ขับร้องโดยน้องคำหล้าเพชรลำเพลินนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านไม่ว่าจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ก็ขอที่ยืนให้กับน้องคำหล้าอีกคนนะคะ ขอโอกาสให้เธอด้วย เธอมาด้วยความหวังอยากเป็นหมอลำ แล้วเราก็ควรให้เธอได้มีที่ยืนในสังคมและในวงการหมอลำนะคะ ก็ฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับคำหล้าเพชรลำเพลินด้วยนะคะ วันนี้ก็ผ่าน ห้าแสน วิวเรียบร้อยแล้ว แถมยังติดชาร์ตด้วยนะคะ พี่น้องคะ เดี๋ยวสมสมจะให้พี่น้องไปฟังบทเพลงหอบฝันข้ามโขงของคำหล้าเพชรลำเพลินนะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
หอบฝันข้ามโขงมาลงฝั่งไทย จากสาวลาวฝั่งซ้าย สวรรณเขตมาเพชรลำเพลิน สะอ่อนแฟนเสียซึ้งน้ำใจทุกคนเหลือเกิน น้ำตาสิไหลยามได้ออกเกิน บนเพชรลำเพลิน แฟนเอิญคำลา หอบฝันข้ามโค้งมาด้วยใจหวังว่าอยากเป็นหมอลำ สาวลาวตัวน้อยต้อยต่ำหาสาวกินคำเพื่อเลี้ยงครอบครัว ถิ่นแดนไทยเขาว่าวิไลงานสัวเงินสัว มีเพียงน้ำเสียงติดตัว สมัครไปทั่วหลายวงหมอลำ เดินออกยำผิดหวังกะบางแน่ เดินออกยำผิดหวังกะบางแน่ แต่แฟนแค่บ่น้อยคอยเว้าซอยเสีย เก็บผ้าเสื้อว่าสิเมื่อริมโขงในความฝันเฮาคงจบลงเพียงนี้ บุญมีสาวสวรรค์นาเขตเพชรก็คือเพชรได้อยู่เพชรลำเพลินหัวหน้าเพิ่นโทรส่วนเสินน้ำตาบังเอิญอาบความดีใจ ใบบุญแฟนเสียแฟนคลับ ก้มลงกราบที่อุปการะคุณ อาจารย์สวัสดิ์บรรเลงดนตรีสวยนูนเป็นไอเป็นอุ่นให้คำลามีแห้งใจ ลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่ ลาบ่ได้ไปเกือกฝุ่นละเด้อแม่ อันความจนความแย่ ความแย่คือสีสวงเสา ลาสิฟ้าวฝึกลำฝึกเสียง เมื่อเป็นแฟนอยู่เคียง ยังเมื่อบ่ได้ จากนี้จะขอ ขอไปให้ไกลสุดฟ้าเหนือ จะรอวันนั้นในวันที่ฝันเป็นจริง พ่อแม่สบายความยากหายหายเป็นปิดทิ้ง ซาบซึ้งน้ำใจจริงๆ แฟนคลับแฟนเสียทุกคน ลาสิมนเนอสิมนโอ้ยทนฝึกคักแน่คันน้ำเสียงยังแย่ ยังแย่อภัยลาแน่เด้อบ่ได้เพอเป็นเบอร์หนึ่งแข่งไผขอ ซอยเสียกะบุญแล้วหากแพงกะบุญแล้วเออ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 